ครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันใน Game Figure Fantasy กันอีกเช่นเคยเนาะแหมทุกคนน่าจะเห็นกันหรือรับทราบกันดีอยู่แล้วใช่ไหมหน้าปกของเราเนาะน้องมิกุของเรานั่นเองเนาะเป็นการแบบมา collab กับ Game Figure Fantasy ของเราแบบว่าโคตรว้าวจริงๆแค่หน้าปกก็สวยแล้วโดยเฉพาะเพลงจริงๆเนาะเพราะงั้นใครที่อยากฟังเพลงเดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ให้ใต้ description ให้แน่นอนเนาะวันนี้จะเป็นการรวบรวมกิจกรรมเล็กๆน้อยๆเนาะถ้าเกิดตกพอก เขาเรียกว่าขาดตกบกพร่องยังไงต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเนาะเพราะงั้นเราไปดูกันดีกว่าว่ามีกิจกรรมอะไรกันบ้างปะนี่โอ้โหแค่เข้าเกมมาก็รู้แล้วว่ากิจกรรมเป็นยังไงแน่นอนอยู่แล้วเนาะ Blooming Dream Melody เป็นการให้เปิดหาตัวละครมิกุของเรานั่นเองเนาะเป็นตัวละครระดับ limited เลยนั่นเองเนาะเพิ่งจะมาเมื่อวันศุกร์ที่4นี่เองเนาะแบบเพิ่งจะมาเลยเนาะแบบ เราเพิ่งจะทำสรุปกิจกรรมนิดหน่อย <laughs> ก็นะใครที่อยากจะดูไลฟ์สดยังไงสามารถไปดูย้อนหลังได้เนาะผมเปิดตัวละครหามิกุเรียบร้อยแล้วเปิดกันแบบเค็มขึ้นตากันเลยทีเดียวเนาะโหมาดูที่หน้าปกกันก่อนดีกว่ามา นี่โอ้โหต้องบอกเลยว่า สมาคมรักน้องจริงๆนะ <laughs> คือเปิดแบบยืนเรียงระนาวกันเลยทีเดียวยังขาดแฟชั่นอีกหน่อยเนาะโอเค อย่างแรกเลยกิจกรรมอย่างแรกเลยของกิจกรรมมิกุของเราใช่ไหมก็คือตู้ limited ของเราเลยนั่นเองนี่ Limited Time Special Rate Up อยู่ในระยะเวลากิจกรรมตั้งแต่วันที่ 4 ก็คือวันศุกร์เนาะก็คือตั้งแต่ 2 กุมภาพันธ์วันที่ 4 ถึง 2 กุมภาพันธ์วันที่ 24หมายความว่ากิจกรรมนี้จะอยู่ทั้งหมด 20 วันนั่นเองเนาะ เพราะงั้นท่านผู้ชมอย่าลืมเข้าไปเปิดและอย่าลืมคำนวณยอดตังค์ด้วยนะว่าครบไม่ครบเนาะเดี๋ยวจะขาดทุนยังไงแต่อย่างแรกเลยสำหรับน้องมิกุเราจะไม่เข้าไปในส่วนลึกของ skill ของน้องเนาะแต่ผมจะแนะนำอย่างนี้ละกันเนาะถ้าเกิดใครอยากเล่นตัวน้องแนะนำให้เปิดไปแต่ถ้าใครไม่อยากเล่นแนะนำให้ข้ามตู้นี้ไปเนาะเพราะว่า เรียกว่าไม่คุ้มละกันไม่คุ้มเท่าไหร่เนาะสำหรับคนที่ไม่ได้ทำทีม summon ส่วนคนที่อยากทำทีม summon อยู่แล้วก็โอเคส่วนใครที่อวยน้องรักน้องอยู่แล้วอยากเปิดเราไม่ว่ากันเลยนั่นเองเนาะผมไม่เปิดเพราะอวยน้องเฉยๆเลยจริงๆส่วนทำทีมหรือเปล่านะอีกเรื่องหนึ่ง <laughs> โอเคเนาะอย่าลืมนะจ๊ะอย่าลืมนะอย่าลืมต้องไปเปิดน้องด้วยนะแถมยังมีของรางวัลเยอะแยะมากมายเลยแถม การเปิดตัวละครยังมีการ stack ของรางวัลให้อีกเพียบเลยดูดิโหเดี๋ยวผมคิดว่าน่าจะเปิดอีกสักหน่อยเพื่อทำน้องให้ได้5เพชรไม่รู้จะทำได้หรือเปล่าเนาะเดี๋ยวต้องเติมกันบ้าง <laughs> โอเคเนาะแล้วก็ยังมีกิจกรรมของบทเนื้อเรื่องพิเศษด้วยนี่เลย Blooming ก็จะเป็น
この世界は変わってしまうけど、
เนื้อเรื่องของมิกุของเราเนาะว่าเฮ้ยเข้ามาในโลกของ Figure Fantasy ได้ยังไงพบเจออะไรบ้างแล้วมีงานคอนเสิร์ตอะไรบ้างผมต้องชอบเลยผมชอบ
私は永遠に心から歌い続けます。
น้องยูกิมากเลยคือแบบ น้องแบบบ้องแบวจัดเลยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นตามเนื้อเรื่องนะถ้าใครไปอ่านนี่คือแบบสนุกมากต้องบอกเลยสนุกมากเนาะแล้วก็ยังมี acting training ก็คือจะมีการ training เพื่อเข้าเป็น audition ก็คือเข้าไปลุยบอสนั่นเองเนาะเป็น mini boss เลยก็คือเข้าให้ท่านผู้ชมเข้าไปฟาร์มนั่นเองแถมยังมีเพลงเพราะๆให้นั่งฟังด้วยเนาะนี่ก็จะเป็นระยะเวลาเนาะอีก15ชั่วโมงก็จะมีบอสตัวใหม่ออกมา อีก4วันก็จะมีบอสตัวใหม่และอีก7วันเนาะเฮ้ยน้องแมวนี่คือเห็นกี่ทีก็น่ารักเนาะขนปุกปุย <laughs> อย่าลืมเข้าไปฟาร์มกันนะท่านผู้ชมต้องอย่าลืมนะว่าต้องฟาร์มทุกวันจริงๆเพราะว่าถ้าเกิดขาดวันใดวันหนึ่งไปอาจจะขาดทุนกันได้เนาะแถมกิจกรรมของน้องมิกุยังแจกตัวละครมิกุให้ถึง 3-4 ตัวละครด้วยกันเนาะไม่ชัวร์นะว่าถึง4หรือเปล่าแต่คิดว่าน่าจะเต็มที่แต่คิดว่าชัวร์ๆเลยคือ 2-3 ตัวประมาณนี้โดยแจกตรงไหนบ้าง มาตรงนี้ก่อนเลย นี่ จิ๊กซอว์จะมีการแจกอยู่แล้วเนาะทุกกิจกรรมทุกรอบเลยสำหรับกิจกรรมจิ๊กซอว์จะแจกน้องมิกุให้อยู่แล้วใช่ไหมคิดว่าใช่นี่น้องอยู่นี่เป็นรอบที่9นั่นเองเนาะผมไม่รู้ว่าถึงหรือเปล่าแต่คิดว่าถึงแต่ถ้าเกิดไม่ถึงยังไง ผมแนะนำให้ท่านผู้ชมเนี่ยเติมเงินวันละ35บาทละกันเติมเพื่อมาซื้อจิ๊กซอว์มันจะได้วันละ6อัน6อันเพื่อเปิดเนาะก็จะได้น้องมิกุแบบการันตีแน่นอนไม่มีปัญหาเลยหรือถ้าเกิดแบบมั่นใจว่าเฮ้ยดวงเราดีบิงโกได้คูณ3รัวๆไม่ต้องเติมก็ได้เราไม่ว่ากันเนาะแต่ผมคิดว่าผมน่าจะต้องเติมหรือเปล่าไม่แน่ใจ <laughs> โอเคเนาะ แถมยังมีกิจกรรมที่แบบอย่างดีเลยสุดยอดเลยสำหรับกิจกรรมของน้องมิกุของเราเนาะก็คือคอสตันสตอร์เป็นร้านขายอุปกรณ์และขายของตกแต่งของสำหรับ แฟนคลับโดยเฉพาะเลยเห็นไหมก็จะมีของแจกมากมายเลยมีจิ๊กซอว์ให้ด้วยแถมยังมีของตกแต่งภายในแล้วก็ยังมีนี่ของแต่งสตูดิโอแน่นอนอยู่แล้วทุกคนน่าจะชอบกันเนาะรวมทั้งตั๋วแดงด้วยแต่สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจที่สุดเลย คืออันนี้ครับ เห็นใบเลือกตรงนี้ไหมที่ต้องใช้ unlock 150 อัน หากเราส่งแท่งไฟเดี๋ยวผมจะเปิดไปหน้าแท่งไฟให้อีกทีที่หลังเนาะนี่กิจกรรมหน้านี้ Collab Store ถือว่าเป็นของดีมาก เห็นไหมมีแจกมิกุให้อีก1ตัว ผมแลกมาเรียบร้อยแล้ว1ตัวพร้อมกับจิ๊กซอว์อีก1ได้มาแล้ว2ใช่ไหมแล้วก็จะมี quest รายวันจะได้มาอีก3เป็นตัวที่3พอดีแต่อันนี้ต่างหากที่ว้าวที่สุดเพราะว่าอะไรใบอันนี้เป็นใบเลือกแสงมืดครับผม เป็นใบเลือกแสงมืดนะท่านผู้ชมอย่าได้ลืมพลาดกันเด็ดขาดเลยที่จริงทุกคนไม่น่าลืมหรอกเพราะว่าคิดว่าน่าจะเปิดหมดนี่แหละเนาะ ผมก็เช่นกันคือแบบโอ้โหแบบ อลังการงานสร้างแล้วถ้าเกิดแบบเอ้ย ทำไงดีมันไม่ทันแล้วเลยไม่ต้องห่วงฮะเรายังมีจิ๊กซอว์ไม่ใช่จิ๊กซอว์เรียกว่าสติกเกอร์มีให้แลกมิกุของเราเป็นตัวระดับ limited เลยมีระยะเวลากิจกรรมเนี่ยเหลืออีก54วันเท่านั้นก็ลองฟาร์มกันดูนะว่าจะได้กันหรือเปล่าหรือจะเก็บไปทำอย่างอื่นก็ไม่ว่ากัน หรือถ้าเกิดใครเป็นสายสะสม เปิดแลกจากกิจกรรมก็จะได้ทีเดียว3ตัวถึง4ตัวก็คือจะได้2ดาวแดง ท่านผู้ชมจะได้2ดาวแดงไม่ที่ต้องบอกว่า3ดาวเลย ได้3ดาวเลยแน่นอนถ้าเกิดมีมิกุ2ตัวถูกต้องไหม มีมิกุ2ตัวได้3ดาวแดงแน่นอนไม่ต้องห่วงเลยถ้าเกิดเป็นสายสะสมเฉย คือแบบต้องไม่พลาดกันอยู่แล้วเนาะแล้วก็ยังมีกิจกรรม login มาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วตรงนี้ด้วยใช่ไหมแล้วก็มีแบจัง training อันนี้ก็ยังงงๆอยู่ว่าจะเคลียร์ผ่านยังไงเดี๋ยวค่อยไปนั่งอ่านที่หลังเนาะแล้วก็ยังมี นี่เลยนี่กิจกรรมแท่งไฟคอนเสิร์ตแท่งไฟ ใครที่มีดาวผมแนะนำให้แลกไปเลยเนาะสำหรับคนที่อยากได้ของรางวัลเพราะว่าจะมีการแจกแฟชั่นนี่เห็นไหมจะได้แฟชั่นของมิกุ โดย ของมิกุจะมีแฟชั่น2ตัวนะครับผมก็คือจะมีตรงนี้1ตัวคือครั้งที่100และครั้งที่140ไม่ใช่ครั้งที่140ดิ ครั้งที่100จะได้แฟชั่นสีทองและครั้งที่200ครับเราจะได้แฟชั่นสำหรับสีแดงหรือสีชมพูของเรานี่สวยมากและน้องน่ารักมากเป็นแบร์บิสคิว คือแบบน้องน่ารักมากจริงๆแถมยังมีอันนี้ด้วยแต่เป็นกิจกรรมแบบของเลือกนะครับผมเป็นของเลือกนะท่านผู้ชมต้องเลือก1ใน3อย่างนี้ ถ้าอยากได้แฟชั่นเลือกแฟชั่นถ้าอยากได้กรอบพื้นหลังเลือกกรอบพื้นหลังผมเหลืออีก100ผมคิดว่าน่าจะได้อยู่แล้วก็จะบวกอีก20คิดว่าน่าจะเติมคิดว่าน่าจะได้กรอบพื้นหลังอันนี้ด้วยเป็น240พอดี โดยกิจกรรมอันนี้ทำได้ยังไงสามารถใช้ดาวแรกครับหรือใช้แท่งไฟที่มีอยู่เปิดไปได้เรื่อยๆเลยและอย่าลืมมาแจกของมารับของขวัญตรงนี้ด้วยนะหากเปิดไปแล้วหรือถ้าเกิดใครเป็นสายเปย์ใครที่เป็นสายเปย์เมื่อเปย์ไปถึง20เหรียญแล้ว คำนวณด้วยนะครับ คำนวณด้วยครับแล้วก็อย่าลืมแล้วก็ ในกล่องของขวัญพวกนี้มีโอกาสได้แฟชั่นมิกุด้วยนั่นเองนะถ้าเกิดคุณดวงดีเปิดได้ไปเลยคุณก็จะไม่ต้องมาเสียเวลาเปิด รับของพวกนี้ก็คือรับของพวกนี้แทนไปได้เลยก็คือแฟชั่นไม่ต้องรับนั่นเองเนาะแต่ของผมคือดวงไม่ดีแล้วก็ลืมคำนวณด้วยก็เลยคิดว่าอดๆกันไปเนาะคิดว่าไม่มีดวงด้วย <laughs> กาชาแฟชั่นนี่โคตรแย่เลยจริงๆโอเคเนาะแล้วก็นี่เป็นหน้าร้านค้าอย่างที่ผมบอกที่มีใบเลือกแสงมืดโอ้โหแล้วก็มีแจกมิกุอีก1ตัว ตอนนี้แจกทั้งหมด2ตัวแล้วถูกต้องไหมคือจากปิงโกจากหน้าเมื่อกี้ให้เลือกได้อีก1เป็นตัวที่2แล้ว ต่อมา Let's go shopping นี่เลยแจกมิกุอีก 1ตัวเป็นตัวที่3 มาท่านผู้ชม
この世界は変わってしまうけど、私は永遠に心から歌い続けます。
เรายังไม่ได้รับเลยแต่ขอรับก่อนนะ นี่รับเลยรับเลย อ้าว
この世界は変わってしまうけど、
Let's go shopping มีการแจกมิกุระยะเวลากิจกรรมอีก 19 วันนะอย่าลืมเข้าไปรับกันด้วยนะนี่ได้มิกุมาแล้ว1ตัวเต็มๆแล้วหลังจากนั้นหากทำภารกิจครบทุกอย่างก็จะได้แท่งไฟมาเปิดเพราะงั้น
イヤホンをつけて音楽の世界に入るよ。おお。
คำนวณดีๆด้วยท่านผู้ชมว่าควรใช้ดาวเท่าไหร่ควรใช้แท่งไฟเท่าไหร่เพราะงั้นอย่าพลาดกันเชียวนะถ้าเกิดพลาดไปอาจจะเสียดาวไปหมดเลยจริงๆนี่แฟชั่น2 ตัวมาก
奏でる、ミラさあ奏でる、私。
แต่อันนี้น่าสนใจมากผมไม่รู้ว่าได้มาได้ยังไง
その指、まるでバレルのぬくもりですわ。
ทูเคมก็ยังไม่ได้ต้องเคลียร์อโพคลิมอ๋อเคลียร์ เป็นระดับ เป็น community ของคลับหรือก็คือเรียกว่า guild war ถูกต้องไหมทุกๆคนแต่เดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันเรื่อง guild war ไม่รู้ว่าเรียก guild war กันได้หรือเปล่าเนาะไหนมีอันไหนอีกมีแพ็คสายเติมใครที่เป็นสายเติมอย่าลืมเข้าไปเติมกันด้วยนะนี่เลย ถ้าเกิดคุณเติมถึง25เหรียญจะได้มิกุอีก1ตัวและหากเติมครบ49เหรียญจะได้มิกุอีก1ตัวหรือถ้าเกิดเป็นสายฟรีปกติเลยไม่ได้เติม แต่ทำมิกุถึง 5 ดาวได้ รับไปเลยมิกุอีก1ตัว เท่ากับว่ากิจกรรมนี้แจกมิกุของเราทั้งหมด 4 ตัวเลยนั่นเองนะท่านผู้ชมอย่าลืมพลาดกันไปรับกันเนาะเป็น 4 ตัวของสีเหลืองเท่านั้นนะ 4 ตัวสีเหลืองคุณก็จะได้เพียง 2 ดาวชมพูเท่านั้นก็ถือว่าโอเคอยู่สามารถขึ้น 4 ดาวหรือ 5 ดาวได้เลยนั่นเองแหม กิจกรรมสายเปย์ทุกคนชอบสายฟรีก็ชอบเช่นกันเพราะว่าน้องน่ารักมากจริงๆถูกต้องไหมแล้วก็ยังมีอะไรอีก
歌声が闇を越えて。
มีกิจกรรม login รายวันอย่าลืมเข้าไป login รายวันด้วยล่ะ daily นี่ daily login ของน้องยูกิของเราแจกของเยอะมากแถมยังแจกเหรียญไว้ซื้อแฟชั่นด้วยนั่นเองโหผมนี่โคตรชอบเลยจริงๆของฟรีของฟรีนี่ใครจะไม่ชอบบ้างนี่และนี่เป็นแพ็ครายวันอย่าลืมเข้าไปซื้อกันด้วยนะสำหรับใครที่เป็นสายเปย์แพ็ครายวันเพื่อเอานี่จิ๊กซอว์
みなぎ ってきたぞ。
เพื่อมาทำเป็น ปิงโก้เรียกว่าเอามาทำเป็นปิงโกแล้วกันเนาะถือว่าคุ้มมากถือว่าคุ้มมากแล้วกันคิดว่าอย่างนี้ เพียงเติมวันละ35 บาทก็โอเคแล้วเขาเรียกว่าเหลือๆนะท่านผู้ชมแหม อันนี้ก็กิจกรรมในการเปิดอย่างที่บอกไปแล้วเหลือ20 วัน โอเค ผมคิดว่าท่านผู้ชมน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วเนาะสำหรับเรื่องนี้แหมอยากขิงก็ไม่มีอะไรหรอกที่อัดคลิปนี้ก็แล้วโชว์หน้านี้อย่างเดียวคือขิงอย่างเดียวเลยครับน้องมิกุแดงล้วนเลยครับที่ยืนอยู่ตรงนี้คือน้องน่ารักมาก โอเคเรามาถึงที่ community เป็นกิจกรรมใหม่ที่เพิ่งมาเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานี้เองเนาะวันนี้ก็เป็นวันเสาร์ใช่ไหมก็คือเมื่อวานนั่นเองระยะเวลากิจกรรมเหลืออีก12 วัน 8 ชั่วโมง นี่เลย กิจกรรมอันนี้ถือว่าโอเคมากเลยจริงๆนะผมว่าผมชอบมากเพราะว่าแจกเยอะมากรอบนี้ถือว่าแจกเยอะมากแล้ว guild war เรียกว่า guild war ได้ไหมอันนี้เรียกว่า guild war ได้ไหมท่านผู้ชม นี่เลยเรียกว่าบอร์ดเกมแล้วกัน Welcome ยินดีต้อนรับสู่สถานีที่3นี่เลย โดยเนื้อเรื่องของกิจกรรมพวกนี้ก็คือเราให้เดินไปเรื่อยให้เคลียร์ทั้งบอร์ดเพื่อให้มันไปในรอบต่อไปเรื่อยๆนั่นเองเนาะ มันก็จะมีบอร์ดให้เคลียร์มีกล่องให้เคลียร์มีมินิมอนให้เคลียร์ โดยวิธีการเล่นง่ายๆมากเลยถ้าหากคุณมีตั๋ว12 ตั๋วต่อ 24 ใน 1 วันเกมจะแจกให้เรา 12 ตั๋วเนาะท่านผู้ชมใน 1 วันเกมจะแจกให้เรา 12 ตั๋วก็คือ Playground of the Destiny นี่คือชื่อของมันเนาะเป็นชื่อเนื้อเรื่อง ให้เราเดินไปในช่องที่ช่องอะไรเอ่ย เห็นไหมช่องอะไรเอ่ยที่เป็นตัวนี่อะไรเอ่ยเราจะเดินได้ทั้งหมดเลยเดี๋ยวผมเดินให้ดู1จุด หมับ คุณต้องการเดินไหมถ้าเกิดเดินคุณจะเสีย1ตั๋วนะถ้าเกิดคุณมั่นใจก็เดินได้เลยหรือถ้าเกิดไม่มั่นใจก็ cancel ได้เรามั่นใจเดินไปเลยนี่พลิกกระดานให้เห็นไหมมันก็จะเปิดแล้วเราก็จะเอาแต้มพวกนี้นั่นเองเนาะท่านผู้ชมเอาแต้มพวกนี้มารับของรางวัลของรางวัลพวกนี้ไปทำอะไรได้บ้าง1เพชรเอาไปเปิดตัวละครได้ซื้อของได้ทุกอย่างเลยส่วนอันนี้ต่างหากที่น่าสนใจที่สุด Commemorative Coin หรือก็คือเหรียญกิวนั่นเองเหรียญกิวอันนี้เอาไปทำอะไรได้ผมจะพูดเลยว่าเหรียญกิวอันนี้คือของดีที่สุด คือของดีที่สุดในกิจกรรมนี้เลยจริงๆนะท่านผู้ชมเพราะอะไร เดี๋ยวเราจะออกไปดูกันเนาะเพราะอะไรทำไมถึงได้ดูหรูหราและถึงได้บอกว่าแพงมาก อัน store อยู่ไหนนี่ร้าน store แล้วก็มาขับ store นี่เลยครับท่านผู้ชมนี่แหละครับเหรียญกิลที่เราบอก เหรียญกิลที่เราบอกเพราะว่ามีอะไรนี่มีของแลกเป็นการแลกตาสามารถ select แลกได้นั่นเองเนาะนี่เห็นไหมเขียนไว้เลยแลกได้1ใน4อันนี้คุณจะเลือกได้เลยเนาะแล้วก็ 60,000 เป็นตาพิเศษ Awakening Pinnacle อันนี้คือว่าของดีมากเพิ่มโอกาสหลบ 25% ในระยะเวลา 8 วิหลังจากเริ่มการต่อสู้ และยังเพิ่ม เรายังเพิ่ม damage อะไรก็ว่ากันไปเนาะแล้วก็บวกอีก หากอยู่ใน arena จะได้ Energy อีก 11 เนาะถือว่าโหเป็นของที่ดีจริงๆผมคิดเลยว่า ท่านผู้ชมห้ามควรพลาดต้องบอกเลยว่าห้ามควรพลาดจะห้ามหรือควรพลาดหรือยังไงไม่ควรพลาดละกันเอาอย่างนี้ <laughs> รออะไรของเราเนี่ยโอเคโหแบบตื่นเต้นกับกิจกรรมมากจริงๆเนาะแถมยังมีของดีมากมายมีทั้งแฟชั่น อันนี้ก็สวยแต่อันนี้มานานแล้วอันนี้เหมือนฮาร์เลควินมากเลยคือแบบน้องน่ารักมากเพราะงั้นท่านผู้ชมก็อย่าลืมเข้าไปเล่นกันด้วยเนาะหรือถ้าเกิดใครเข้าหน้านี้ไม่ถูก Playground of Destiny แบบเฮ้ยในกิลไม่มีลองเช็คดูใน Limited Time ตรงนี้ดูว่ามีหรือเปล่าแต่ที่จริงมันก็น่าจะมีนะผมว่ามันต้องเชื่อมต่อกันอยู่แล้วถ้าไม่มีนี่เป็นอะไรที่โคตรแปลกมากเลยท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเราเดินอีกสักกระถางนึงอันนี้เดินได้ไหมเดินไม่ได้อันนี้เป็นมอนไม่มีใครตีมอนเลยดูดิเขาเคลียร์เปิดหมดเลยอันนี้เลือดบอส ถ้าหากเราตีมอนใช่ไหม สมมุติว่าเรามี11ตัว ตีมอนลงไปมันจะหัก 50% หัก 50% ดูด้วยท่านผู้ชม 50% สมมุติว่าเรามี11ตัว 50% ของมัน11มันต้องเป็น6แต่มันหักเกินเราไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม ไม่ใช่สิ มันหัก3ต่อ11ก็คือมันหักเยอะมากหัก3ต่อ11เนาะ ผมเข้าใจผิดเอง <laughs> หัก3ต่อ11ไม่มีใครตีมอนเลยอ่ะโหไม่มีใครสนใจมอนเลยอ่ะ แถมกิจกรรมนี้ยังปรับ limit ให้ในเป็น rate 10.0 และเลเวลตันที่220หรือก็คือกิจกรรมนี้ไม่มีผลครับกิจกรรมนี้ไม่มีผลสำหรับตัวละครเพราะงั้นมันจะปรับ rate ให้ทันทีก็คือโหดมาเลยนั่นเองเพราะงั้นจัดตี้ดีๆแล้วลุยมอนผมว่ายังไงพวกคุณก็ผ่านอย่าลืมเข้าไปเล่นกันนะท่านผู้ชมหรือใครที่ยังไม่มีกิลประกาศหากิลในกลุ่มคนไทยนะครับ คนไทยเป็นคนใจดีอยู่แล้วไม่ต้องห่วงถ้าเกิดไม่มีกิลต่อให้คุณเพิ่งจะเล่นเขาก็ยังรับพวกคุณได้เสมอไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่าเกมนี้ระบบกิลคิดว่าไม่ได้จริงจังมากมายเพราะงั้นสิ่งที่มีกิลเพราะว่าอยากเล่นกับเพื่อนเล่นกับทุกๆคนเนี่ยสนุกมากเลยจริงๆเนาะเพราะเกม figure เนี่ย เป็นเกมที่หลายๆคนชอบถูกต้องไหมปกติแล้วในชีวิตจริงของคนเราเนี่ย figure เนี่ยมันจะแตะต้องได้ไหมแต่พอมาเป็นเกมปั๊บคุณเหมือนกับว่าคุณพก ตัวละครน่ารักน่ารักคุณพกของที่คุณรักไปกับคุณได้ทุกที่ไม่ว่า figure คุณจะอยู่ที่บ้านในชีวิตจริงแต่ถ้าเกิดอยู่ในเกมคุณพกพาเขาไปได้ทุกที่ถือว่าน้องน่ารักมากเพราะงั้นในวันนี้ก็หากมีข้อมูลตกบกพร่องยังไงต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยส่วนสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผม bye bye อุ้ยแต่ก่อนหนึ่งขอไปฟังเพลงของน้องหน่อยคือน้องน่ารักมากฮัตเนมิกุนี่มีเพลงด้วย เราเด็กๆจะมาเต้นให้ทุกคนได้ฟังกันแล้ว